ประวัติ คติธรรม และปฏิปทา ของพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย เสนอ ตอนที่ 30 เรื่อง ถามเรื่องเข้าทรง กับหลวงปู่ฝั้น ท่านพ่อลีมีศักดิ์เป็นปู่ และ โต้ธรรมะ กับหลวงปู่เมตตาหลวง พระราชสังวรญาณหรือหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า เดี๋ยวนี้คนทั้งหลายนี้มันเก่ง มันไปเรียกเอาวิญญาณภูตผีปีศาจอะไรต่างๆมาเป็นเครื่องมือหาอยู่หากินกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด การที่เราไปสอบถามท่านผู้รู้ ที่ท่านรู้ทางในเช่น อย่างหลวงปู่ฝั้นเป็นต้น สาเหตุ ที่จะได้สอบถามก็เพราะว่า ท่านพ่อลี วัดอโศการาม ท่านมีศักดิ์เป็นปู่ของหลวงพ่อ แล้วก็มีพระองค์หนึ่ง ให้เณร เชิญวิญญาณท่านพ่อลีมา พอหลวงพ่อรู้เข้า ก็รู้สึกไม่พอใจ ก็เลยพยายามสอบถามครูบาอาจารย์ เช่นหลวงปู่ตื้อหลวงปู่สิม อาจารย์แว่น และอาจารย์อื่นๆลงความเห็นกันว่าไม่ใช่ท่านพ่อลีมาเข้าทรงกันทั้งหมดเลย ทีนี้ พอไปถามหลวงปู่ฝั้นอาจารโร ถามท่านว่า จริงหรือเปล่าหลวงปู่ที่ว่า วิญญาณท่านพ่อลีมาทรง โอ้ย มันจะไปจริงไปจังอะไรน้อ มันเป็นวิธีหากินของเขาอย่างหนึ่ง มันไปเลียนแบบมาจากสิบเอกตำรวจ มาจากสมุทรปราการ บ้านตำรวจคนนั้นนี่เป็นสำนักทรงวิญญาณ พระพวกนี้ มันก็ไปเลียนแบบเข้ามา ทีนี้ถ้าใครนับถือท่านผู้ใด ก็ทำเครื่องสักการะบูชาท่านผู้นั้นขึ้นมา แล้วก็ทำพิธีเชิญวิญญาณมาทรง ก่อนอื่น ก็ประกาศบอกไว้แล้วว่า ต่อไปนี้ วิญญาณของร.5 จะมาประทับทรง ให้ลูกศิษย์ลูกหามาคอยกราบคอยไหว้ ทีนี้พอมาทำพิธีขึ้นมาแล้ว วิญญาณพเนจรอยู่แถวป่าแถวหญ้าป่าไม้ มันก็ชิงกันมาทรง วิญญาณตนใดที่มันมีอิทธิพลเหนือหมู่มันก็ทรงได้ พอมันทรงแล้ว มันก็ประกาศตัวมันว่า รอห้า แต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่ หลวงปู่ฝั้นนี่ ท่านยืนยันเลยว่า ท่านได้พิจารณาดูแล้วไม่ใช่ มันเห็นแต่วิญญาณพเนจรเหล่านี้ มันแย่งกันมาเข้าทรง หลวงพ่อถามท่านว่า ถ้าหากว่ามันไม่จริง ทำไม มันจึงรู้เรื่องอดีตเราดีนัก หลวงปู่ฝั้นท่านตอบว่าโอ้ วิญญาณของเราเวลานี้ เราเป็นมนุษย์อยู่ มันไม่มีฤทธิ์มีอิทธิพลอะไรหรอก เวลามันตายไปแล้ววิญญาณ สามารถทำให้บ้านหลังนี้ไหวก็ได้ แล้วมันก็รู้เรื่องอดีตทุกอย่างธรรมชาติของสัตว์ในภพนั้นมันเป็นอย่างนั้น ท่านพ่อลี ท่านมีศักดิ์เป็นปู่ของหลวงพ่อ ท่านเป็นพี่น้องทางฝ่ายพ่อ ท่านมีชาติกำเนิดที่อุบลเหมือนกัน ขอใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าปู่ กับหลวงพ่อ ถ้าพบหลวงพ่อทีไร ท่านจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกับหลวงพ่อ พอเจอหน้ากันปั๊บสั่งแล้วนั่งสมาธิ ท่านจะคุยอยู่กับใครก็ตามท่านจะชี้หน้าหลวงพ่ออ้าวนั่งสมาธิ พอนั่งไปสักพักหนึ่งท่านก็บอกว่าเป็นไงนั่งสมาธิ ก็นั่งสมาธิก็ได้สมาธิ ท่านก็ไม่เคยอธิบายอะไรกว้างขวางพิสดาร แต่ท่านจะว่าให้ปฏิบัติธรรมให้ต่อเนื่อง อย่าไปทำธรรมหยุดหยุดแต่ละครั้งที่เรานั่งสมาธิ จิตจะสงบหรือไม่สงบอย่าไปท้อ ถ้าเวลาจะสงบมันจะสงบเอง ความสงบมันเป็นผลงานเราแต่งเอาไม่ได้ สมาธิ จึงเป็นหลักธรรมกลางๆไม่ได้สังกัดในลัทธิหรือศาสนาใดๆแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ปฏิบัติสมาธิได้ คำพูดนี้กล่าวหมิ่นประมาทมากเกินไปหรือเปล่า มีตัวอย่างที่จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นคติเตือนใจ วันนี้ฟังเกร็ดเบ็ดเตล็ดกันซะก่อน นิยายเรื่องนี้ที่จะเล่าให้ฟัง มีปรากฏอยู่ในตำนานธรรมบทขุททกนิกาย ในคัมภีร์พระไตรปิฎกไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนอกตำรับตำรา มีเรื่องเล่าว่า มีนกแขกเต้าสองตัวผัวเมีย ไปทำรังอยู่ที่ใกล้สำนักของนางภิกษุณี และอยู่ระยะที่ไม่ห่างกันนัก มีที่ซ่องสุมโจร อยู่มาวันหนึ่งลมแรงพัดเอารังนกแขกเต้าปลิวไปตามกระแสลม ลูกนกแขกเต้ากำลังอ่อนๆขนปีกขนหางก็ยังไม่แข็งแรงบินไม่เก่ง ตัวหนึ่งถูกลมพัดไปตกลงที่กองดอกไม้ของนางภิกษุณี อีกตัวหนึ่ง ตกลงไปที่กองอาวุธของโจร ทีนี้ลูกนกแขกเต้าสองตัวนี้ตกไปคนละหนคนละแห่ง ตัวหนึ่งอยู่กับพระ อีกตัวหนึ่งอยู่กับโจร ตัวที่อยู่กับพระ พระก็สอน ให้ปฏิบัติศีลธรรม ลูกนกแขกเต้ามันพูดเป็นเหมือนคน ทีนี้นางภิกษุณีก็สอนให้เขาบริกรรมภาวนาว่าอัตถิอัตถิอัตถิ ในที่สุดเขาก็ได้สมาธิ มองเห็นตัวเขาเองเป็นโครงกระดูก มองดูนางภิกษุณีก็เห็นเป็นโครงกระดูกไปหมด ส่วนนกแขกเต้า ตัวที่ตกไปบนกองอาวุธของโจร โจรก็สอนให้เป็นโจร สอนให้นกเป็นนักสืบ สอนให้ไปสืบเส้นทาง ที่พ่อค้าวานิชทั้งหลาย จะเดินทางมา ทีนี้ลูกนกแขกเต้าตัวนี้ก็ไปคอยจ้องมองทาง ที่พ่อค้าวานิชทั้งหลาย เขาจะเดินทางผ่าน พอเห็นแล้วก็รีบบินมาบอกนายของตนเจ้านายก็ไปดักปล้น ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง ลูกนกแขกเต้า ตัวที่ไปอยู่กับนางภิกษุณี มีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบลงมา มาเฉี่ยวเอาไป เขาอยู่ในกรงเล็บของเหยี่ยว ทีนี้นางภิกษุณีเห็นดังนั้น ก็พากันตบไม้ตบมือร้องลั่น เหยี่ยวมันตกใจ มันก็ปล่อยลูกนกตกลงมา นางภิกษุณีก็ไปจับมาปลอบโยนแล้วก็ถามว่า ในขณะที่เหยี่ยวมาเฉี่ยวเอาเธอไป เธอคิดว่าอย่างไร ลูกนกก็บอกว่า กองกระดูกมาพากองกระดูกไป จะนำไปเรี่ยราดที่ตรงไหนหนอ อ้าว ทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้น ที่คิดอย่างนั้นก็เพราะว่า คุณแม่สอนให้หนูภาวนาอัตถิอัตถิอัตถิ แล้วจิตของหนูก็สงบสว่างมองเห็นตัวเป็นโครงกระดูกไปหมด แม้แต่เดี๋ยวนี้ มองดูคุณแม่ทั้งหลาย ก็มีแต่โครงกระดูกไม่ทราบว่าเนื้อหนังมันหายไปไหนหมด เหยี่ยวบินมาหนูก็เห็นแต่โครงกระดูกเพราะฉะนั้นในความรู้สึกขณะนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองก็คือโครงกระดูกเหยี่ยวก็คือโครงกระดูก นึกว่ากองกระดูกมาพากองกระดูกไป พากันไปเรี่ยราดที่ตรงไหน นี่ตัวอย่าง สัตว์เดรัจฉานทำสมาธิอันนี้ลองไปคิดดู ท่านทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันเพื่อฟังธรรม ธรรมะมีอยู่สองประเภท คือธรรมะนอกกับธรรมะใน ธรรมะนอกหมายถึงธรรมะ ที่เราเรียนรู้ตามคัมภีร์ตามตำรับตำรา เพื่อเป็นแนวทางให้เรารู้ในการปฏิบัติเหมือนกับเราเรียนแผนที่ ธรรมดาการเรียนแผนที่ของบ้านของเมือง หรือภูมิประเทศต่างๆทั่วโลก เราสามารถที่จะรู้และเข้าใจตามแผนที่และตำรับตำรานั้นๆ เพราะฉะนั้นการเรียนพระปริยัติธรรม ก็เหมือนการเรียนแผนที่ จำเป็นด้วยหรือการเรียนปริยัติธรรม คำตอบก็คือว่าจำเป็นต้องเรียน ไม่เรียนไม่ได้ต้องเรียน เพราะปริยัติธรรม ก็คือคัมภีร์ไตรปิฎกเป็นหลักศาสนา เป็นศาสนาเป็นเหตุเป็นผลมีคัมภีร์มีตำรับตำราเป็นศาสนาที่มีประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ศาสนาที่ศาสดานอนหลับตื่นขึ้นมาแล้วทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาเหมือนกับลัทธิอื่นๆพระพุทธเจ้าของเรา ต้องสร้างบารมีมานับอสงไขยไม่ถ้วน ในเมื่อพระบารมีพร้อมแล้ว ก่อนที่จะได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องสละชีวิตเข้าแลกด้วยคุณธรรมที่บรรลุ ถึงขนาดทรมานพระองค์ให้ได้รับความเหน็ดเหนื่อย ให้ได้ความลำบากเปล่าๆแทบจะเอาชีวิตไม่รอด กว่าจะได้สำเร็จมายากเย็นสักเพียงใดเราพุทธสาวกเราเกิดมามีบุญเหมือนกับเราเกิดมาในตระกูลเศรษฐี คุณพ่อคุณแม่ของเรา มีพร้อมให้หมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เราจะรักษาทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ให้คงอยู่ เราต้องมีวิชาความรู้ วิชาความรู้นั้นคือปริยัติธรรม ปริยัติธรรมเป็นความรู้ในตำรา เป็นธรรมะนอก คือนอกจากตัวของเราอย่างดีเราก็เพียงแค่อาศัยจิตหรือใจเป็นผู้ทรงธรรม แต่มันก็เป็นเรื่องนอกๆยังไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่เรา ทีนี้ปัญหาสำคัญ เรื่องธรรมะ ธรรมะใน คือหมายถึง ในกายวาจาของเรานี่เป็นสิ่งที่เราจะศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ ดังนั้นธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ ตามหลักแห่งปริยัติธรรมนั้น เราฟังแล้วมันมากมายเหลือล้นไม่ทราบได้ว่า จะปฏิบัติยึดเอาธรรมะข้อไหนมาปฏิบัติมันจึงจะได้ประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันของเราอย่างแท้จริง อันนี้ ปัญหาของชาวพุทธที่เราจะเข้าใจความรู้ความเห็น ที่เราปฏิบัตินั้น เราจะยึดหมายเอาอะไรเป็นสาระสำคัญ จะไปเอาเรื่องรู้เห็นนรกสวรรค์ เห็นภูตผีปีศาจเทวดาอินพรหม ยมยากนั้นหรือเป็นผลงานที่เราจะพึ่งได้ ถ้าเราไปยึดเอาสิ่งนั้นเป็นผลงานมันจะไกลจากความจริง ถ้าอย่างนั้นเราควรจะรู้อะไร เราควรจะรู้กายวาจา และรู้จิตใจของเรานี้ว่า กายวาจาและจิตของเรานี่ เป็นสิ่งที่ได้มาแล้วด้วยบุญกุศล นักปราชญ์ผู้เป็นอริยชนเคยกล่าวว่า ร่างกายนี้เป็นสิ่งที่เราได้มาด้วยบุญ ได้มาแล้ว ควรจะทนุถนอมรักษา มีเสื้อผ้าดีๆ ควรจะหาใส่ไว้ มีอาหารดีๆควรจะหามาเลี้ยง มีเครื่องประดับตกแต่งที่สวยงาม ควรจะตกแต่งใส่ให้บ้าง มีที่นอนดีๆควรจะหาให้นอน มีบ้านดีๆควรจะหาให้อยู่นักปราชญ์ท่านว่าอย่างนั้น ทำไมท่านจึงว่าอย่างนั้น เพราะมันเป็นสิ่ง ที่ได้มาด้วยยากจิตโฉ มนุสปฏิลาโภ การได้มาซึ่งความเป็นมนุษย์นี่มันแสนยาก ต้องบำเพ็ญคุณธรรม คือมีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ มีกรรมบทบริสุทธิ์บริบูรณ์ จึงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ถ้าอย่างนั้น คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีศีลห้า บริสุทธิ์บริบูรณ์ มีกรรมบทบริสุทธิ์บริบูรณ์กันทุกคนสิ ก็ไม่ถึงอย่างนั้นหมายถึงว่า ผู้เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์สมบูรณ์มีร่างกายวันณะสมบูรณ์จริงๆเราเกิดในตระกูลผู้ลากมากดีมั่งคั่งสมบูรณ์ มีศีลธรรมประจำจิตใจพร้อมมาแต่กำเนิดแล้ว เมื่อเกิดมาแล้วมีศีลมีธรรม มายึดศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติยึดกรรมบท10เป็นหลักปฏิบัติอันนี้ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเรียกว่าเป็นมนุษย์ 100% ทีนี้คนที่ไม่มีศีลห้าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ไหม ได้เหมือนกัน ท่านลองพิจารณาดูจิตใจของท่านดูบ้างสิว่า ตั้งแต่เกิดมานี่ ท่านเป็นมนุษย์สมบูรณ์ทุกลมหายใจหรือไม่ เข้าใจว่า ท่านอาจจะมีบางครั้งที่มันขาดตกบกพร่อง พระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธฐานิโย ได้เล่าชีวประวัติของท่าน ตอนที่ท่านโต้ธรรมะ กับหลวงพ่อเมตตาหลวงไว้ว่า วันหนึ่ง ไม่ทราบเราคิดสนุกยังไง ไปหยอกผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็คือหลวงปู่เมตตาหลวง ถามท่านว่า หลวงปู่ ไปเที่ยวเทศสอนคน ให้ละโลภโกรธหลง สอนศาสนาผิดแล้ว ไอ้บ้า ทั้งหลายเขาสอนให้ละกิเลสโลภโกรธหลง ไปเอาที่ไหนมาพูดวะ ว่าสอนให้คนละกิเลสโลภโกรธหลง สอนศาสนาผิด ใครสอนเธอมา ไม่มีใครสอน ผมคิดของผมเอง ไม่มีใครจะไปตั้งใจละกิเลสโลภโกรธหลงได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้สอนให้ละกิเลสโลภโกรธหลงโดยตรง แต่เวลาท่านพูดไว้ ท่านพูดไว้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ในเมื่อใครละกิเลสโลภโกรธหลงยังไม่ได้ ท่านสอนให้ใช้กิเลสโลภโกรธหลงให้มันเกิดประโยชน์โดยความเป็นธรรม เธอมีอะไรเป็นหลักฐานว่ามา เรียนท่านว่า ศีลห้าข้อ ที่จะทำให้คตประโยชน์สี่ กิเลสโลภโกรธหลงมีในใจ เอาให้มันเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนจิตใจ ให้เกิดทะเยอทะยาน ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น สิ่งที่มนุษย์ปรารถนามีอยู่ห้าอย่างลาภคือผลประโยชน์ยศ คือตำแหน่งหน้าที่การงาน สรรเสริญคือชื่อเสียงอันดีงามสุขกายสุขใจและอำนาจ ห้าอย่างนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสวงหา แต่การแสวงหาควรจะมีขอบเขต ขอบเขตก็คือศีลห้าข้อ แล้วเธอมีหลักฐานอะไรมายืนยัน มีทิฏฐธรรมมิกถประโยชน์สี่เป็นหลักฐานยืนยัน อุทานสัมปทา มันขยันในการประกอบธุรกิจการงาน หาผลประโยชน์ นี่คือหลักฐาน คนไม่มีความโลภขยันไม่เป็นทีนี้ เมื่อได้ผลประโยชน์มาแล้ว อารักขสัมปทา หัดตระหนี่ให้มากๆคนไม่ตระหนี่ ไม่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี ในเมื่อพร้อมแล้วด้วยทรัพย์สมบัติและอำนาจ กัลยาณมิตรตา สร้างความดีกับเพื่อนบ้าน แต่คนทั้งหลายไปตีความหมายว่าคบมิตรที่ดี แต่หลวงพ่อเปลี่ยนว่า สร้างความดีกับเพื่อนบ้าน ให้เพื่อนบ้านเขารักเคารพนับถือบูชา จะได้เป็นกำลังช่วยรักษาชีวิตและทรัพย์สมบัติของเราให้มั่นคง สมชีวิตา เลี้ยงตนเองและครอบครัว ตลอดทั้งบริวารให้มีความสุขตามสมควรแก่ฐานะ อันนี้คือหลักฐานยืนยัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนธรรมะนี่ พระองค์สอนเป็นขั้นเป็นตอน คนที่ยังติดอยู่ในโลก ให้แสวงหาผลประโยชน์ทางโลก คนมีอินทรีย์แก่กล้า แสวงหาผลประโยชน์ในทางธรรมเพื่อสวรรค์ คนที่มีอุปนิสัยสูง แสวงหาผลประโยชน์เพื่อมรรคผลพระนิพพาน ท่านสอนไว้เป็นขั้นเป็นตอนดังนี้ สัมปรายิกถประโยชน์ ประโยชน์ในภพหน้า คือสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อสวรรค์ ปรมัตถประโยชน์ ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน บำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อบรรลุมรรคผลพระนิพพาน ท่านก็วางหลักเกณฑ์ของท่านไว้ดังนี้ แต่เราไม่เข้าใจคำสอนของท่านเอง ที่ว่าไม่เข้าใจคำสอนนี้ ก็เพราะว่ายังมีคนกล่าวประณามพระองค์ว่า สอนคนให้สันโดษมักน้อย โดยกล่าวตัวว่า สอนให้งอมืองอเท้า ให้ขี้เกียจขี้คร้าน แต่แท้ที่จริง เราไม่เข้าใจคำสอนของพระองค์ต่างหาก สิ่งใดที่พระองค์สอนมานั่นนะ บุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปาตญาณ เป็นหลักฐานในคำสอนของพระองค์ พระองค์รู้เรื่องในอดีตชาติของพระองค์ พระองค์เคยเกิดเป็นอะไร เพราะบุญกรรมอะไร ทำบาปสิ่งนี้ตายแล้ว ตกนรกขึ้นสวรรค์ พระองค์เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเราแล้ว ทำบุญสิ่งนี้ตายแล้ว ได้ขึ้นสวรรค์มา พระพรหมในพรหมโลก ทั้งสามอย่างนี้ พระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้ว ได้ลองของมาแล้ว ไฟนรกมันร้อน พระองค์เคยเอาเท้าแหย่มาแล้ว สวรรค์มันเยือกเย็น พระองค์เคยไปสัมผัสกับสวรรค์มาแล้ว เพราะฉะนั้นคำสอนของพระองค์ สิ่งที่เป็นบาปเป็นบุญ มันเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ลองของมาแล้วทั้งนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้า ตื่นขึ้นมาแล้ว เทศสอนคน ไม่ใช่ชนิดที่ว่านอนหลับแล้วฝันไป ไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทดสอบมาด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นใครยังไม่รู้แจ้งเห็นจริง เชื่อพระองค์เอาไว้ก่อน รับฟังเอาไว้ก่อน อย่าไปหัดลองของเหมือนพระองค์ ลองแล้วเราก็ไม่รู้ อย่างเราเรานี่ไม่รู้หรอก เชื่อพระองค์ว่าเคยลองมาแล้ว ทดสอบมาแล้วทุกอย่าง